กราบสวัสดีทุกท่านครับผม EP นี้คลิปนี้ มาตามหามดแดงส้มครับผม เป็นที่น่าแปลกใจเพิ่นเว้า ผมก็ถามคนไทยที่อยู่มาก่อนผมแล้ว แล้วผมก็มา 3 เดือนกว่า มดแดงส้มบ่มีครับ มดแดงไฟ แตน ต้อ ผึ้ง ผมก็เคยเห็นอยู่ แต่แตนขี้หมานั้นมี แต่แตนกระดาบบ่มีคือบ้านเฮาครับผม ถามผู้รู้หรือคนไทยมาอยู่ก่อนเขาก็ว่าบ่มีมดแดงส้ม ผมเลยว่าสิหาไปก้อย เอาไปแหย่ใส่อันต้มปลาหั้นนะ ใส่ส้มใส่หยังแล้วเฮ็ดกะก้อยไข่มดแดงก็มี กะสิแหย่ไข่ต้งไข่ฮี่มันคือบ้านเฮาหั้นนะครับ มันบ่มี ป้า เป็นที่น่าแปลกใจอีหลีว่าประเทศเขาบ่มีมดส้ม มดส้ม มดแดงต้งหั้นนะ บ้านเฮา จักสิเอิ้นใส่ภาษากลางเขาเอิ้นมดผีสังนะครับ สะละลาสมแบแท้ มันคือบ่มี ยังว่าอยู่ ว่าสิเอาไปก้อย เอาไปเฮ็ดแกงส้มแกงปลาสั่งมากินหั้นนะ บ้านเฮาคนไทยเนาะ บ่มี ผมงึดหลาย เขาเว้าผมก็บ่เชื่อ หมอนะเว้าผมก็บ่เชื่อ ผมมาอยู่ก่อน 5-6 ปีก็บ่เชื่อ ผมมาอยู่ได้ 3 เดือน ผมพยายามหาอยู่ มันบ่มี มดแดงส้ม ป้า บ่มีมดแดงส้มหั้นนะ มดแดงที่มันกัดในเยี่ยวเสียที่เฮาไปแหย่บ้านเฮาหั้นนะ ไข่ต้งไข่ฮี่เพิ่นว่าเอาหั่น สะละลาสมแบ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้ร่ำรวยเงินล้านเงินแสนนะครับ สู่สุคนอยู่ดีมีแฮงนะครับ สุขภาพแข็งแรงตลอดไป ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ รักษาสุขภาพกันเด้อครับผม นาบเนิบนาบ สวัสดีครับสมแบ สวัสดียามบ่ายๆ ครับผม หาแนวเฮ็ดคลิปครับผม คันได้ทำการทำงานนั้นเต็มเนื้อเต็มตัวแล้วกัด เว้าพื้นคลิปนี่ก็จักสิไปหาเฮ็ดคลิปหยัง จักสิถ่ายคลิปหยังนะครับ มื้อนี้มาในคอนเทนต์รูปแบบหามดส้ม มดส้ม ไข่มดแดงต้งบ้านเฮาอะนะครับ มันบ่มีได้อยู่นี่ ผมมาอยู่ใน 3 เดือนกว่าๆ แล้ว ถามซุมคนไทยมาอยู่ก่อน เขาก็เว้าบ่มี ถามผู้รู้ผู้รอบรู้ต่างๆ นานา สารคดีเบื้องต้น สัตว์โลกต่างๆ นานา เพิ่นก็เว้าบ่มี ผมก็งงอยู่ มันมีแต่ประเทศไทยเฮาบ่ได้เด้ มดแดงส้มหั้นนะ ตัวละว่าวันหยุดสิมาหาทางมาหาแหย่มดแดง ไปก้อยกินแซ่บๆ แกงใส่ปลา แกงใส่ไอ้หน่อไม้แบบนี้นะ แซ่บๆ ซดไข่มดแดง มันบ่มี ถามไผเขาก็ว่าบ่มี ถามหมอหนึ่งคนไทยก็ว่าบ่มีแล้วหัวหน้าเพิ่นเว้า โอ้ เป็นที่น่าแปลกใจอีหลี มดแดงส้มบ่มี แต่ว่ามดแดงไฟหามี แตนก็มี ต้อก็มีอยู่นะครับ บ่มีปัญญาเอาต้อ ผึ้งก็มีอยู่ ผึ้งก็เห็นอยู่ ผมก็งึดหลาย สะละลาสมแบ จักสิเว้าแนวใด เยอะ เย็ดโด